แวรุงไปไหน ปิ้ง ผักที่มากกว่าผัก
คือเราไม่เคยกินเลยนะ ซอสฟักทอง
สวัสดีแวรุงทุกคนนะครับ ตอนนี้พบกับช่วงรายการ
เรื่องเล่าบ้านเราค่ะ
เรื่องเล่าบ้านเรานะครับ ก็วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับผักออร์แกนิกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผักธรรมดาทั่วไปที่เราเคยไปนะครับ
อืม
เป็นผักที่มากกว่าผัก
ผักที่บินได้
ไม่ใช่นะครับ คือผักที่เราจะไปเนี่ยเป็นผักออร์แกนิกแบบพวก Green Oak อะแต่ว่าไป
อ๋อ
สานต่ออาชีพให้กับน้องๆที่นี่นะครับ เราอยู่กันที่ไหนกิ๊บ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอยี่งอค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราก็นัดกับแบร์เขาแล้วนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงเนาะไปตอนนี้เราก็มาเจอกับแบร์ที่เรานัดไว้แล้วนะครับ แบร์ชื่ออะไรครับ
อ่าแบรนด์ลูกมานมามะครับผม
คือผมอยากรู้ว่าที่บอกว่าผักที่มากกว่าผักเนี่ยเป็นยังไงครับแบร์
คือสามารถสร้างอนาคตให้กับเยาวชน แล้วก็สร้างโอกาสให้กับประชาชนได้มีงานทำ
ผมได้ยินว่าน้องๆที่เออมีปัญหาเกี่ยวกับค่าเทอมอะไรเนี่ยได้รายได้มาจากผักที่ปลูกไว้
ใช่ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปดูผักดีกว่าว่าผักที่แบร์ปลูกเนี่ยเป็นผักอะไรเนาะเป็นเป็นโรงเรือนหรือว่ายังไงแบร์
อ่า อ่าเป็นโรงเรือนนะผมเป็นโรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนลดต้นทุน คือเราจะออกแบบเองเพื่อลดประหยัดเหล็กฮะปกติในเหล็กเนี่ยเขาจะใช้หนึ่งเมตรต่อหนึ่งเมตรแต่ว่าตรงนี้เราคิดค้นด้วยปรึกษาช่างเพื่อว่าจะให้ชาวบ้านมาดูแล้วมีโอกาสทำถ้าใช้ทุน
เป็นยังไงครับ อ๋อ
ห้าหมื่นแปดพัน บาทตรงเนี้ย สามหมื่นแปดพัน บาท
อ๋อลด
พร้อมปลูกได้เลย
ลดราคาได้เยอะเลยเอ่อโซลาร์เซลล์ด้วยก็ใช้จริง
ลดราคาได้เลยมีสำหรับกรณี ใจจริงครับผม กรณีที่ว่าเราปลูกที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง
โรงเรือนนะครับน้องๆทำเองใช่ไหมครับ
อ่า ครับผมอันนี้เป็นของ อ่านักศึกษา
อันนี้เรียกเป็น Green Oak
Green Oak กับ Red Oak
แล้วก็ Red Oak อ๋อหลักๆคือมีสองสายพันธุ์นี้ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับ
นะ หลัก สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันก็เก็บได้
สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันก็เก็บได้
อ่าอ่า แต่โรงหนึ่งนี่เราสามารถเก็บได้สี่สิบวันสองรอบเพราะว่าเราจะปลูกปลูกด้านล่างด้วย
อ๋อปลูกด้านล่างด้วย
อ่าเพื่อ
อันนี้คือขายที่ไหนครับ
อันนี้จะมีลูกค้าประจำมารับแล้วก็ลูกค้า ทางโรงพยาบาล แล้วก็ลูกค้าจากร้านเช่นร้านซีฟู้ดร้านสเต็กอย่างเงี้ย
มีเปิดร้านเบอร์เกอร์ด้วย
มีร้านเบอร์เกอร์ด้วยโดยใช้ผักตัวเนี้ย อ่าเป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกก็คือมาตัดปุ๊บก็เบอร์เกอร์เลย
แล้วก็ อ่า เบอร์เกอร์เลย สดๆเลยตัวนี้เราสามารถขายได้ด้วย
อ๋อเป็นถาดก็ขายเหมือนกันถ้ามีคนสนใจแบบออนไลน์อะไรเงี้ยแบร์มีเพจขายไหม
อ่าเป็นถาด อ่าเกษตรคิววัน
ทำมานานยังครับเนี่ย
ก็ทำนี้ตั้งแต่ปี หกสิบ คือได้ร่วมกับโครงการปิดทองหลังพระก็ได้รับความองค์ความรู้ที่นั่นแล้วก็มาผสมผสานจากศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพคือเกษตรพอเพียงนี่มันสามารถที่ว่ารักษาชีวิตแล้วก็มันทำแล้วสบายใจรายได้ก็ได้อย่างยั่งยืนถ้าเราศึกษาค้นพบจริงๆอ่าเราหยุดยาก มันมันรักไปแล้ว
เราอาจจะดูผักแบบดูธรรมดาใช่ไหมครับดูแบบไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคือต้นก็ไม่กี่บาทแต่พอทำเยอะๆรู้เทคนิคในการปลูกอะไรเงี้ยมันก็จะสร้างมูลค่าได้ยิ่งแบบทำเป็นออร์แกนิกก็จะยิ่งแพง
ใช่ ออร์แกนิก ใช่
เดี๋ยวเราไปดูร้านเบอร์เกอร์ดีกว่าว่าน้องๆเขาทำยังไงเนาะ เอาผักจากเนี่ยเราก็ไปเปิดร้านเบอร์เกอร์ด้วยขายแบบจริงจังเลยนะไม่ใช่แบบขายเล่นๆ
ปลูกแล้วก็จะส่งไปที่ร้านเบอร์เกอร์เพื่อจำหน่ายครับ
อ๋ออันนี้เราจะเป็นน้องๆทีมปลูก สร้างรายได้ระหว่างเรียน
ดึงทั้งรากทั้งโคนออกมาเลยเพราะว่ามันเป็นการที่ว่า
อ๋อ
ถ้าเรา ดึงอย่างนี้ เราส่งลูกค้าใช่ไหมฮะลูกค้าสามารถเก็บผักเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ โดยโดยสภาพผักจะอยู่ไม่เหี่ยวไม่แห้ง
โอเคครับน้องๆจัดการเลยครับไปทำเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเบอร์เกอร์ของศูนย์ฝึกวิชาชีพนะคะ ก็น้องกำลังทำเบอร์เกอร์ให้อยู่ ไม่พูดเรื่องกินเลย ทุกคลิปต้องมีกิน
ต้องทอด
ทอดผักด้วยเหรอคะอ๋อ
ความหอม
ทำไมต้องทอดผักอ่ะ
เพื่อความ
เพื่อจะให้หอมค่ะ
หอมอ๋อ
ก็อร่อย
ขายลูกกี่บาทครับ
ถ้าไข่ยี่สิบบาท ถ้าเนื้อยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบบาท
อืมใช่แล้วถ้าไข่กับเนื้อคะ
อ่าสามสิบบาท
สามสิบบาท เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลยี่งอนะคะ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจก็มาทานได้นะคะ
ก็มาช่วยอุดหนุนนะน้อง
ใช่มาช่วยอุดหนุนเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย เรานอกจากที่เราจะนำไปเป็นรายได้ของน้องแล้วน่ะเขายังนำไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม คืออันเนี้ยเขาทำขายจริงๆนะคะ แบบไม่ใช่เป็นวิชาเรียนนะคะ แล้วเขาก็แบบเนี่ยในอนาคตเขาอาจจะมีหลายๆร้าน แต่ว่าเริ่มแรกอ่ะก็คือเป็นร้านเบอร์เกอร์ก่อนนะคะ น้องๆก็จะมีรายได้จากการขายอันนี้ด้วยซอสนี้น้องทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นซอสสูตรพิเศษสำหรับที่นี่เลยใช่ไหมคะคืออันนี้นะคะ เป็นซอสสูตรพิเศษนะคะนี่ ถ้าใครอยากจะลองชิมนะคะ ก็ต้องมากินที่นี่เท่านั้น ต้องรักลูกค้าค่ะก้าวอะไรคะ ไปเขียน อะไรนะ
ลากิ่งเนื้อ ลากิ่งว่าเนื้อ
ลากิง เนื้อ ตีกองสตูดัวตีกอสามลูกอ๋อดูวอ
<laughs> ดูอ่ะดูอ่ะ
อายาไก่ อ่าไก่ซ่อ ไม่ผักนะคะ นี่คือเบอร์เกอร์ ซอสฟักทองนะคะ นอกจากที่เราจะอิ่มท้องแล้วยังอิ่มบุญอีกต่างหากนะคะ เยอะมากอะ อืม
ซอสอร่อยไหม
อร่อย คือเราไม่เคยกินเลยนะ ซอสฟักทอง
ผักอะกรอบอะ
แม่คะผักสลัดนี่ต้องดูแลเยอะไหมคะ
ก็สลัดนี่เป็นผักที่ว่าดูแลง่ายที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแมลง แมลงนี่จะไม่ยุ่งกับสลัดกรณีที่ว่าเราไม่ใช้มุ้งก็ได้
แต่เราใช้เพื่ออะไรคะ
เราทำโรงเพราะว่าเวลาเราจะปลูกอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเราจะปลูกสลัดล้วนๆขอแค่มีผ้ายางใส อย่างเดียวเพื่อคลุมเพราะว่าบ้านเรานี่ก็คือฝนแปดแดดสี่
อืม
สลัดนี้เวลาตกฝนตกหนักๆก็ ใบมันจะช้ำ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนอยากจะมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สามารถมาเรียนได้ไหมคะ
ครับเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
มาเรียนได้เลยหนูอยากมาเรียนก็มาเรียนได้เลย
มาเรียน มาเรียนได้แล้วอ่า
อ๋อคือไม่
อ่า
อืม
จำเป็นต้องเป็นนักเรียน
ไม่จำเป็น
จะถ้าเราอยากจะทำอาชีพนี้เราก็สามารถมาเรียนได้
ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับจากผักที่ดูอาจจะดูธรรมดานะครับจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยจริงจังกับมันนะครับมันสามารถสร้างเป็นอาชีพหลักได้เลยนะแล้วก็มันก็สามารถสร้างอาชีพให้กับน้องๆแล้วก็เอาเงินที่ได้มานะครับเป็นค่าเทอมได้แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปบริจาคนะครับก็ไปเปิดเป็นร้านเบอร์เกอร์จากผักที่ปลูกไว้นะครับก็เป็นผักออร์แกนิกนะฮะก็สำหรับวันนี้เราคงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะ เอาอะไรมาเล่าต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผ่านช่อง YouTube แวรุงไปไหนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บาย
ความต้องการผักอินทรีย์มันเยอะกว่าการอัพกำลังผลิต